ครับขอเชิญท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขออนุญาตอภิปรายให้ความเห็นในญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน ท่านประธานครับหนี้สินครัวเรือนก็คือหนี้ที่เกิดจากบุคคลหรือประชาชนทั่วไปที่ไปกู้ยืมจากสถาบันการเงินต่างๆเพื่อมาใช้จ่ายซื้อของซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดเพื่อมาทำธุรกิจประกอบอาชีพหรือใช้ในการศึกษาเป็นต้น โดยปัญหาหนี้สินครัวเรือนครับถือเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศและขณะนี้ก็น่ากังวลมากยิ่งขึ้น สำหรับสาเหตุที่ทำให้คนเป็นหนี้มากขึ้นก็มีอยู่หลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่าครองชีพที่สูงขึ้นสินค้าข้าวของราคาแพงขึ้นไปจนถึงปัญหาการขาดความรู้และวินัยทางการเงินและมีความต้องการความจำเป็นในการใช้จ่าย ปัจจัยทั้งหมดนี้ครับทำให้พี่น้องประชาชนต้องกู้ยืมและเป็นหนี้มากขึ้นและในขณะเดียวกันก็มีความสามารถในการชำระหนี้ที่ต่ำลงที่น่ากังวลครับคือส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่อาจไม่สร้างรายได้และมีบางส่วนที่เป็นหนี้เสีย ท่านประธานครับเมื่อดูในตัวเลขและสถิติในภาพรวมครับธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าประเทศของเรามีคนที่มีหนี้สูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคนหรือคิดเป็นหนึ่งในสามของประชากรไทย โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ครับประเทศไทยมีหนี้สินครัวเรือนทั้งหมดประมาณ สิบหก ล้านล้านบาทคิดเป็นราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าอยู่ในขั้นอันตรายครับ และเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆครับหนี้ครัวเรือนของไทยก็สูงติดอันดับต้นๆของโลกอีกด้วย มากไปกว่านั้นครับสภาพปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่าหนี้ครัวเรือนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตัว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหนี้เฉลี่ยมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนและคาดว่ายอดหนี้ครัวเรือนนี้จะพุ่งสูงขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากความผันผวนทางเศรษฐกิจที่ไม่ฟื้นตัวตามที่คาดครับ เมื่อประชาชนมีปัญหาหนี้สินในครัวเรือนก็ส่งผลให้มีปัญหาอื่นๆตามมาครับทั้งปัญหาสังคมและที่สำคัญครับเป็นปัญหาฉุดรั้งการฟื้นตัวของธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับหลายท่านได้เปรียบเทียบว่าหนี้ครัวเรือนคือระเบิดเวลาลูกใหญ่ของเศรษฐกิจไทย ซึ่งจากข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ครับก็พอจะเห็นภาพได้ว่าขณะนี้ใกล้ถึงเวลาที่จะระเบิดเต็มทีแล้วครับ จึงจำเป็นต้องเร่งป้องกันเร่งควบคุมและเร่งกู้ระเบิดลูกนี้โดยเร็วที่สุด ผมจึงขอสนับสนุนให้เราใช้กลไกของสภาครับในการศึกษาและหาทางออกให้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนและปัญหาค่าครองชีพสูงอย่างเป็นระบบที่ครอบคลุมทุกปัญหาและทุกภาคส่วน โดยมีข้อเสนอแนะให้ทางคณะกรรมาธิการและรัฐบาลนำไปประกอบการพิจารณาสามประเด็นดังต่อไปนี้ครับ สำหรับประเด็นที่หนึ่งครับคือการสร้างภูมิคุ้มกันสร้างความตระหนักรู้ทางการเงินให้กับประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดระเบิดหนี้สินครัวเรือน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจะต้องส่งเสริมการวางแผนและบริหารการเงินที่ควรจะให้ทั้งความรู้ให้กับทุกๆวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมการลงทุนไปจนถึงการกู้ยืมทั้งส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการเงินที่จำเป็นโดยการศึกษารายละเอียดของสินเชื่อให้ตรงต่อความต้องการของผู้กู้มากที่สุด รวมถึงควรให้ความเข้าใจของการคำนวณดอกเบี้ยและวางแผนการชำระหนี้ตามความสามารถ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดหนี้เสียในอนาคตนอกจากนี้ครับจะต้องมีการส่งเสริมการเพิ่มและพัฒนาทักษะในด้านต่างๆที่หลากหลายโดยเฉพาะด้านการประกอบการเพื่อสร้างรายได้ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมและการสร้างอาชีพที่มั่นคง สำหรับประเด็นที่สองครับคือมาตรการที่ช่วยควบคุมการก่อหนี้ช่วยลดหนี้และปลดหนี้เพื่อควบคุมและจำกัดระเบิดหนี้สินในครัวเรือน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับควรออกกฎเกณฑ์หรือมาตรการในการควบคุมการก่อหนี้ครัวเรือนหรือมาตรการผ่อนคลายตามสถานการณ์หนี้ครัวเรือนที่เปลี่ยนไป สนับสนุนการใช้จ่าย ตามวัตถุประสงค์ของการกู้เพื่อไม่ให้เกิดการก่อหนี้ซ้ำซ้อนสนับสนุนให้มีการชำระหนี้ตรงตามกำหนดเวลาและจูงใจให้จ่ายหนี้เพิ่มขึ้นเมื่อมีรายได้หรือมีความสามารถในการชำระหนี้มากขึ้น สถาสถาบันการเงินควรมีส่วนร่วมในการลดหนี้ครัวเรือนโดยพิจารณาเงื่อนไขการให้สินเชื่อที่รัดกุมเหมาะสมกับสถานะของผู้กู้และให้บริการบนเงื่อนไขและดอกเบี้ยที่เป็นธรรมรวมทั้งการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ก่อนเกิดการค้างชำระหนี้ และกลายเป็นหนี้เสีย อีกทั้งสถาบันการเงินครับควรมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของลูกหนี้ตามสภาพสังคมหรือสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นการรีไฟแนนซ์หรือการรวมหนี้เพื่อให้ลูกหนี้สามารถชำระได้ตามความเหมาะสมในปัจจุบันรวมถึงการให้สินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องเมื่อเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจเป็นต้นครับ โดยรัฐบาลเองควรมีหน่วยงานให้คำปรึกษาด้านการไกล่เกลี่ยหนี้การประนอมหนี้และการบังคับคดีแก่ประชาชนโดยเฉพาะเพื่อให้เป็นตัวกลางในการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและกำหนดเงื่อนไขที่เป็นธรรมในการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับสถาบันการเงินและเจ้าหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ สำหรับประเด็นที่สามครับก็เป็นประเด็นสุดท้ายครับคือการเพิ่มการกระจายรายได้และลดรายจ่ายของครัวเรือนเพื่อกอบกู้และทำลายระเบิดหนี้สิน โดยรัฐบาลควรดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างทางรายได้เงินเดือนและสวัสดิการต้องเน้นกระจายรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจเพื่อลดการก่อหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่อาจทำให้เกิดหนี้เรื้อรังตามมาครับและที่สำคัญครับรัฐบาลควรจัดให้มีสวัสดิการที่ครอบคลุมทุกเพศทุกกลุ่มทุกวัยไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาพยาบาลและการดูแลผู้สูงอายุอย่างเหมาะสมเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ท่านประธานที่เคารพครับการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนได้อย่างยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในการสร้างวินัยทางการเงินควบคู่ไปกับการปลดภาระหนี้เดิมและการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชน พร้อมกับการออกกฎเกณฑ์กำกับการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินที่คำนึงถึงอัตราส่วนของภาระหนี้ต่อรายได้และมาตรการอื่นๆเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้ก่อหนี้เกินความสามารถและเหมาะสมกับรายได้ในปัจจุบัน สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมเห็นด้วยที่จะต้องมีการศึกษาการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนอย่างเร่งด่วนทั้งนี้ครับก็เพื่อลดปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชน และหยุดระเบิดเวลาของเศรษฐกิจไทยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ